สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ได้เป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ King of Swords นะคะ สี่ไม้เท้า Wheel of Fortune Empress นะคะ เจ็ดเหรียญ พลังงานค่อนข้างดีมากๆ หนึ่งเหรียญ Queen of Cups นะคะ สองดาบ ว้าว เก้าเหรียญนะคะ แปดไม้เท้า แล้วก็มีไพ่พระพิฆเนศปิดท้ายอีกหนึ่งใบนะคะ Capacity to Love เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์จะได้เจอสิ่งดีๆ เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ คู่ควรกับคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานใหม่ที่มันดูจะเหมาะสมกับความสามารถของคุณก็ได้ คุณอาจจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่ใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ โยกย้ายที่อยู่อาศัย ปรับเปลี่ยนเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆ แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เหมาะสมกับคุณมากขึ้น แล้วก็สิ่งนั้นมันจะทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะ เหมือนเราได้ทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบนะ ก็เป็นราศีที่จะมีความสำเร็จที่มาจากความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยนะคะหากคุณอยากได้อะไร อยากสำเร็จอะไร ขอให้ลงมือทำ ตอนนี้นะดวงเปิดฟ้าเปิดทางแล้ว ถ้าลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จได้ อย่าคิดนาน อย่าลังเลนะคะ ถ้าเราวางแผนมาดีแล้วก็ลุยเลยนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ เป็นดวงชะตาที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน บางคนอาจจะเพิ่งทำงานนะคะได้ไม่นานอาจจะเป็นแบบเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ แต่มันก็เหมือนมีสัญญาณข่าวดีนะว่าเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง แถมยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หรือถ้าใครกำลังเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะก็เริ่มที่จะ เห็นผลตอบแทน เห็นผลกำไรที่มันจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำก็ได้นะคะนะจะมีโชคลาภทางการเงินนะเกิดขึ้น โชคลาภนะที่จะมาเยือนนะเตรียมรับทรัพย์รับโชคกันแบบจัดเต็มกันเลยนะคะ แล้วก็มีดวงที่จะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วย อาจจะหมายถึงที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะบางท่านอาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัย จากที่อยู่เป็นห้องเช่าก็อาจจะย้ายไป ไปในที่ที่มันเป็นบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านของคุณเองที่คุณได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะได้มาในแบบของมรดกตกทอดนะคะเป็นการส่งมอบนะจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะก็มีดวงที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดีมากๆ หรือเป็นเดือนที่ชีวิตเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้ บางคนอาจจะกำลังทำเรื่องยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะแต่แต่ก็ดูได้ว่าเราผ่อนจ่ายไหวไหมนะคะ ถ้าเราซื้อในราคาที่สูงเกินไปเนี่ยนะมันอาจจะส่งไม่ไหวแล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับสภาพคล่องทางการเงินของเราได้นะนกน้อยสร้างรังแต่พอตัว หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการขายทรัพย์สินก็ได้นะคะกำลังประกาศขายที่ดินขายบ้าน ขายคอนโดนะก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ มีดวงนะที่จะได้รับทรัพย์รับโชคจากที่อยู่อาศัยจากอสังหาของตัวคุณนะคะนะก็โชคลาภนะเข้ามากันแบบล้นมือกันเลยทีเดียวนะคะ แถมมีดวงได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีมากๆ ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินน่ะก็เป็นในเรื่องของการให้โอกาส ในเรื่องของงานดีๆ โอกาสที่ทำให้คุณ โดดเด่น มีผลงาน ได้รับการยอมรับ มันก็จะนำมาซึ่งเงินทองนะผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ใครก็ตามที่คอยช่วยเหลือเราส่งเสริมเราอย่าลืมนะคะทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตา แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีดวงที่เหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเป็นใจทำอะไรก็ดูราบรื่นมากขึ้น ปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขสิ่งที่ติดขัดมันก็ผ่านฉลุยนะคะ เรื่องร้ายๆมันกำลังจะหลุดพ้นไป แล้วก็จะมีความโชคดี มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ หรืออาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นพลังบวก เป็นแรงบันดาลใจที่ดี อาจจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ คอยอยู่เคียงข้างนะคะนะใครก็ตามที่ดีกับเรารักษาคนคนนั้นไว้ทำดีนะต่อกันก็จะยิ่งทำให้คุณ เป็นที่รักนะที่เมตตามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะไพ่เจ็ดเหรียญนะก็จะ confirm ในเรื่องของการเงินนะที่จะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นใครที่การเงินติดขัดในช่วงที่ผ่านมานะก็จะเริ่มดีขึ้นดวงการเงินฟื้นตัวคุณอาจจะหาเงินได้มากขึ้นนะคะจากความขยันจากความมุ่งมั่นตั้งใจหรือบางท่านอาจจะทำงานหลากหลายอย่างงานประจำด้วยงานเสริมด้วยอาจจะมีแบบลงทุนในสิ่งที่ไม่ได้ดูใหญ่โตแต่มันก็สร้างผลกำไรเป็นกอบเป็นกำก็ได้นะคะงานที่เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะพืชสวนพืชไร่หรืออาจจะเป็นการเกษตรแนวออร์แกนิกก็ได้นะคะเพื่อสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ดีมากหรือทำงานเกี่ยวกับทางด้านแฟชั่นเครื่องประดับเครื่องสำอางอาจจะขายพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงก็ได้นะคะเสื้อผ้าเครื่องประดับนะเครื่องประทินผิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นขายแบบหน้าร้านหรือทางออนไลน์นะก็จะขายดิบขายดีมีกำไรนะออเดอร์นี่เข้ามากันแบบรัวๆกันเลยนะคะเหมือนทุกอย่างมันก็ดูเป็นใจทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จก็ขอให้เร่งขยันเร่งทำเร่งสร้างจะทำให้มีเงินนะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ความขยันขันแข็งของตัวคุณด้วยนะคะและถึงเวลานะที่จะได้รับโชครับทรัพย์กันแบบจัดเต็มนะคะเนี่ยโชคลาภทางการเงินกำลังจะเปิดทางให้กับคุณแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตซึ่งมันก็มาจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณล้วนๆนะคะนะดวงเปิดทางให้กับคุณแล้ว หรืออาจจะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์นะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสกับคุณก็ได้นะคะซึ่งเวลาที่เราได้เงินมาเนี่ยอยากจะให้วางแผนการเงินให้ดีเลือกลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราเพื่อทำให้มีดอกเบี้ยนะงอกเงยเพิ่มมากขึ้นนะก็ดูที่มันเหมาะสมกับตัวเราแล้วก็เก็บเงินเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินบ้างเผื่อมันต้องใช้แบบทันด่วนมันมักจะมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เราวางแผนไว้เกิดขึ้นอยู่เสมอถ้าเรามีเงินส่วนนี้เอามาใช้ในยามฉุกเฉินเนี่ยมันก็จะส่งผลดีโดยที่เราไม่ต้องไปหยิบยืมใครให้เป็นหนี้เป็นสินได้นะคะอ่ะแล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะเป็นดวงที่ได้รับความเมตตาเอ็นดูนะคะะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมันดู ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะนะมีคนคอยอยู่เคียงข้างอยู่เสมอ เข้าใจคุณยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับอาหารการกินต่างๆ อาจจะเปิดร้านขายอาหารนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะ ช่วงนี้ก็โดดเด่นเฮงปังดีมากๆ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ หรือถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับเอกสารเยอะๆนะ พวกเอกสารสัญญาต่างๆ ก็เป็นช่วงที่ต้องสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ คือต้องเพิ่มความละเอียดนะ ทำเสร็จแล้วลองตรวจทานดูก่อนนะคะ หรือถ้ามันมีพวกเอกสารเยอะๆเนี่ย ก็ต้องรู้จักการจัดเก็บให้มันเป็นระบบระเบียบเพื่อง่ายกับการค้นหานะ ทำงานเอกสารนี่บางคนนี่ปวดหัวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราจัดเรื่องของเอกสารให้ดีเนี่ย มันก็ง่ายนะ ทำให้เราสามารถที่จะทำนะ งานต่างๆเนี่ยให้มันสำเร็จราบรื่นได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่งานมันเข้ามาเยอะแยะ ก็อย่าเพิ่งรน อย่าเพิ่งกลัว จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีนะ งานไหนที่ด่วนเราก็ทำก่อน อันไหนที่มันยังพอมีเวลานะ เราก็เอาไว้ทำทีหลังก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ทำงานเสร็จนะ ทันส่งตามเวลาอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่เก้าเหรียญก็เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการเงินนะ ดวงการเงินนี่ค่อนข้างอู้ฟู่ดีมากๆ แต่ก็อย่าเหลิงกับคำทำนายของอาจารย์มากเกินไป เรายังคงต้องอมีวินัยในการใช้จ่ายเงินนะ หรือพยายามตัดพวกค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นออกไป ก็จะยิ่งส่งผลดีนะ ทำให้เรามีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะนะ ก็เป็น ดวงชะตาที่โดดเด่นมากๆ ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะ ที่มันมาจากความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณเอง ด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้อาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ มันก็มีคนคุยแหละ แต่คุณไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร เหมือนมีความสุขกับชีวิตโสด มีความสุขกับงานที่คุณทำนะ มีความสุขกับกลุ่มเพื่อนที่อาจจะเป็นโสดเหมือนกับคุณก็ได้นะคะนะ จนคุณไม่ได้เรียกร้องที่จะมีความรักในแบบหนุ่มสาวนะ เพราะคุณก็มีความสุขดีในไลฟ์สไตล์ของตัวคุณเอง แต่ก็ไม่แน่ถ้าคุณเจอคนที่ใช่นะ เจอคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง คุณก็อาจจะเปิดใจนะ รับใครเข้ามาในหัวใจแบบชัดเจนก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะ ก็พยายามดูแลใส่ใจกันนะ บางคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยภาระหน้าที่ต่างๆนะ เรื่องของการต้องหาเงินนะคะ หรือเรื่องของภาระหน้าที่นะ ซึ่งก็ต้อง มีเวลานะให้กันบ้าง คือคนรักกันเนี่ยรักกันอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องมีเวลาให้กันดูแลใส่ใจกัน อย่างน้อยๆก็อาจจะมีแบบโทรคุยให้กำลังใจกันปรึกษากันนะคะ อย่าห่างเหินกันไปนาน มิฉะนั้นความรักมันอาจจะมีปัญหาได้นะ ก็ต้องเร่งกระชับความรักความสัมพันธ์กันหน่อย เพื่อให้ความรักสามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกัน ช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของความเครียดจากการทำงานหรือเครียดจากหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอาจจะไม่จำเป็นกับชีวิตนะ เครียดมากไปปวดหัวเปล่าๆ พลอยทำให้นอนไม่หลับ นอนน้อยเข้าไปอีกนะคะ ก็เสียสุขภาพจิตแล้วก็ลามไปถึงสุขภาพกายได้นะ ปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต แล้วก็ระวังเกี่ยวกับปัญหาสายตา บางคนอาจจะด้วยเป็นลักษณะจากการทำงานก็ได้นะคะ อยู่หน้าจอคอมนะ ต้องจ้องหน้าจอคอมทั้งวัน ก็อาจจะมีแว่นตานะ กรองแสงก็อาจจะช่วยได้ หรือเราอาจจะไปวัดค่าสายตานะ ก็ตรวจดูว่าสั้นยาวมากไหมนะคะ ถ้ามันจำเป็นต้องตัดแว่นใส่เนี่ยก็ต้องตัดนะ เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ต่างๆ แพ้ฝุ่น แพ้อากาศนะคะนะ อาจจะไม่สบายได้ง่ายนะ ใครที่เป็นภูมิแพ้นี่ก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตาไม่เจ็บไม่จน เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ